สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเก็บโคราบีนะคะ จะเอาไปทำส้มตำกิน แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดนัดด้วย วันนี้นะคะเป็นสวนผักด้านนอกนะคะ เพราะปกติที่ ที่เอาลง YouTube ก็จะเป็นใน hoop house ใช่ไหม อันนี้ข้างนอกก็เริ่มโตแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาปิด ปิดสวิตช์ ไฟฟ้าก่อน เพราะว่าอันนี้เป็น deer fence นะคะ ทำไว้กันกันกวาง กันกวางเข้ามาบุกก็เป็นรั้วไฟฟ้าค่ะ พอเราปิดเราก็ปลอดภัย เราก็จะปลอดภัยจากการโดนไฟฟ้าช็อต เพราะว่าเรากลัว นะคะ เดี๋ยว ว่างๆก็จะพามาเก็บผักพวกนี้ แต่มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ แถวนี้เป็นแถวของโคราบี้ค่ะ คล้ายๆ มันอารมณ์แบบไหนอะยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ เอาจริงๆนะ ปลูก ปลูกนะ แต่ไม่รู้ว่ากินยังไง แต่เห็นเขาบอกว่าเอาไปทำส้มตำกินอร่อย เราก็เลยว่าจะเก็บ จะลองเอาไปทำส้มตำกินด้วย มันคือคะน้าหัวหรือเปล่า ผักกาดหัว เออ มันคืออะไร เดี๋ยว เดี๋ยวไปเสิร์ชแล้ว เดี๋ยวจะ จะขึ้นมาให้ดู รูปร่างหน้าตาประหลาดดีนะ เหมือนเอเลี่ยนเลย ไหนหัวใหญ่ก็ตัดเลยนะครับ นี่ตอนขายเราก็จะตัด พวกกิ่งพวกนี้ออกให้หมดเลย แล้วก็ เหลือไว้แค่ข้างบน ให้มันมีความเขียว ดูน่ารักนะ อืม พอได้มาแล้วก็จะมา ตัดแต่งกิ่งค่ะ อันนี้พร้อมขายนะคะ เราจะขายกันที่หัวละสามเหรียญนะคะ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็จะขายสี่เหรียญด้วยนะ แต่อันนี้มัน ไม่ใหญ่มาก ใครมี วิธีการกินแบบไหนที่ชอบกินก็แชร์กันมาด้วยนะคะ เพราะว่านี่ก็กินไม่เป็นเหมือนกัน แต่จะเอาไปทำส้มตำ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนทำส้มตำจะ อร่อยขนาดไหน หน้าตาจะเป็นยังไงนะ หลังจากที่ได้โคลราบีมาแล้วนะคะ เราก็จะมาลองทำส้มตำกินกันดูเลย ครกของเราที่จะทำก็คือ ครกเราใหญ่มาก ตั้งตั้ง นี่ค่ะเป็น ครกอันเดียวที่ ที่เนมีนะ ถ้าใครอยากให้เนมีครกอันใหญ่ก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะคะ Subscribe ช่องนี้ด้วยนะ จะได้เอาเงินมาซื้อครก มาดูน้องพริกที่เราเคยถ่ายมาให้ดูนะ จะจำได้ว่าเราปลูกมาตั้งแต่ต้นต้นเล็กๆนะคะ นี่ จะได้กินแล้ว วันนี้จะเอาไปทำส้มตำนะเธอ ยังไม่แดงเลยอะ แดงยากมาก เขียวมานานแล้วยังไม่ยอมแดงอีก นี่ก็เม็ดใหญ่อยู่นะ โอ้ย เดี๋ยวเผ็ดเกินไปใส่สองสองสามเม็ดก็พอแล้วมั้งของเรานะคะ ก็จะมี โคราบี้ที่เราไปเก็บมานะคะ ก็เดี๋ยวจะลองปอกแล้วก็ ซอยเอา ที่ซอยไปไหนวะ นี่ เดี๋ยวปอกแล้วก็ซอยซอย ใช้แทนมะละกอ ปลูกเองกับมือเลยนะคะ ภูมิใจเหมือน เป็นเหมือนก้านบรอกโคลีอ่ะ ก้านข้างในมันอ่ะ ไม่ใช่ดอกอ่ะ ที่มันเป็นก้านๆอ่ะ เนี่ย ผ่าครึ่งแล้วก็ ปอกเลย ที่ตลาดนะคะเนี่ยเอาไปขาย หัวละสี่เหรียญนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไทยเนาะ แต่ฝรั่งชอบกินมากเลยนะ ไม่รู้เขาเอาไปกินกับอะไร ลองกินเปล่าๆดูปะ ลองดูดิ ชิมก่อน ก่อนจะไปตำส้มตำ เหมือนมันแก้ว อืม มันแก้วผักเหรอ มันก็มีความผักอะ แล้วก็มีความกรอบๆเหมือนมันแก้วอะ แล้วมันก็หวานๆ แล้วมันก็ น่าจะเหมือนกับก้านบรอกโคลีมากกว่า ไม่เห็นเหมือนมะละกอเลยนะ แต่คนไทยเขาบอกเอาไปตำแทนได้ เดี๋ยวมาลอง เดี๋ยวมาดูกัน ซอยเลยนะคะ มาแล้วนะคะอ่าโคราบี้ซอยนะคะ อืม จะรอดไหมอะ มาทำน้ำส้มตำกันเลย กระเทียม ใช่ปะ ปกติอยู่ไทยไม่เคยตำกินเองเลยนะเนี่ย มาอยู่เนี่ยมันต้องเอาตัวรอดอะ หัวเดียวก็พอแล้วมั้ง เปลือง นี่พริกที่เราไปเก็บมา เป็นคนไม่กินเผ็ดนะ เอาแค่ สองอันพอ คนที่บ้านตกใจ อย่างฉุนน่ะ แสดงว่าพริกดี เกี่ยวไหม เครื่องปรุงที่เนมีนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ เห็นไหมน้ำตาลปี๊บที่นี่เป็นแบบนี้ ใส่ไปด้วย แหม ทำเก่งซะด้วยสิ นิดหน่อย เขาบอกว่าตำปลาร้าไม่ต้องไม่ต้องหวานใช่ไหม ใส่แค่นี้พอ มันขูดยากนะ ไม่ค่อยออก แล้วก็ อันนี้คือปูดองของเรานะคะ เป็น แพงๆนะ ตกกระปุกหนึ่งน่าจะประมาณ สองร้อยกว่าบาท เราก็จะเอาใส่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปใน ในชาม ไปคลุกเลย ก็นี่เลยค่ะ น้ำปลาร้า ต้องขยับ โอ้ยปลาร้าที่นี่นะ มีทุกยี่ห้อ แต่เลือกน้ำปลาร้าไหมเพราะว่าเขาบอกว่ามันอร่อยสุด เราก็ไม่รู้หรอก มีหลายยี่ห้อมาก ก็ขวดละห้าเหรียญห้าสิบนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ มาเทลงไป เขาใส่กันเยอะแค่ไหนอะ ต้องใส่น้ำปลาอีกไหมแบบนี้ อ๋อ เกือบลืม มะนาว มะนาวนะคะ นี่นะคะ สีมันจืดไปหน่อย เดี๋ยวใส่แครอทเพิ่มนิดนึงนะคะ จะถึงขั้นตอน การ เดี๋ยวชิมน้ำปรุงก่อน มีแค่นี้น่าจะพอแหละ ผงชูรสคง มีพร้อมอยู่ในน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปูดองของเราอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องหาผงชูรสเลย อร่อยยังวะ ได้แหละ นะคะนี่ก็จะ เทลงไป วิธีทำส้มตำของ ของเนก็เป็นแบบนี้แหละ เนก็ว่าคนอื่นก็น่าจะทำคล้ายๆกันนะ คนที่อยู่ที่เนี่ย มันหาครกใหญ่ยาก ครกอันนี้เนก็ซื้อมาจากที่ไทยนะคะ แล้วก็เอาใส่เครื่องมา ขึ้นเครื่องมา จะเอาอันใหญ่มากก็ เกรงใจ สัมภาระ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการกุเลกุเลนะคะ กุเลทำการกุเลกุเลค่ะ ไม่มีพริกเลย น่ากินอยู่นะเนี่ย เสร็จแล้ว ส้มตำปูปลาร้า แบบพริกสองเม็ดของเรา มาชิมกันเลยนะคะ ว่าส้มตำ โคโลราบี้ ปูปลาร้าของเราพริกสองเม็ดเป็นยังไง ให้ดูก่อน ให้ดูหน้าตาก่อน เฮ้ย หน้าตาก็ผ่านอยู่นะ ถ้ามีปูก็ผ่านหมดแหละ นี่ขาดมะเขือเทศกับ ถั่วฝักยาว ยังไม่โต ชิมเลย เฮ้ย เอาจริงๆ อร่อยกว่ามะละกอ มันกรอบกว่า คือได้เลยอะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเหมือนผักแล้ว เพราะว่าน้ำปลาร้ากบหมด มันไม่เหม็นแหละ ไม่มีอะไรสู้น้ำปลาร้าได้แล้ว อืม พริกสองเม็ดกำลังดีนะ ไข่สามเม็ดกินไม่ไหวแล้ว นี่คือปูดองของเรา เห็นไหม เหมือนที่ไทยเปียบ แต่มันดองหวานนะอันเนี้ย มันเป็นปูดองหวานเว้ย สรุปว่าผ่านค่ะ ใคร เนาะ ใครปูก่อนนะแป๊บนึง ใครได้มีโอกาสกินโคราบี้นะคะ ก็ลองมาทำแทนส้มตำดูได้นะ ไม่รู้ที่ไทยมีหรือเปล่า เพราะว่าที่ไทยเราก็ ไม่เคยรู้จักมาเหมือนกัน เพิ่งจะมารู้จักที่นี่แล้วก็มาปลูกที่นี่นะ อืม ตอนเห็นหน้าตามันครั้งแรกก็แปลกดีเหมือนกัน มันเป็น ป่องๆออกมา มันก็น่ารัก แล้วมันก็ขายดี แล้วมันก็เอามาทำกินส้มตำได้ คิดดูแล้วกัน แถมอร่อยกว่า original อีกอะ อันนี้คือลืม ลืมมะละกอไปเลย เพราะมะละกอที่นี่ก็ขายแพงนะ ลูกนึงก็ หามะละกอยากด้วยประเด็น ลูกนึงน่าจะสักห้าหกเหรียญ แต่มันหาสดๆยากอะ อันนี้ก็อร่อย